อบจ.อุดรธานีร่วมกับประมงจังหวัดอุดรธานีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีมอบหมายให้นายสุเทพสมบูรณ์ที่ปรึกษานำบุคลากรเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสำนักปลัดอบจ.อุดรธานีจัดทำโครงการฟื้นฟูและเพิ่มผลผลิตทรัพยากรพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำสาธารณะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ แหล่งน้ำหนองฝายใหม่หมู่ที่เจ็ดบ้านหนองเจริญตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีโดยมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเจ้าหน้าที่ประมงอำเภอกุดจับอำเภอบ้านผือ และคณะกรรมการแหล่งน้ำจากหมู่บ้านต่างๆเป็นตัวแทนรับมอบพันธุ์สัตว์น้ำไปปล่อยตามแหล่งน้ำสาธารณะประจำหมู่บ้านและประชาชนในพื้นที่ร่วมโครงการ อบจ.อุดรธานีและประมงอุดรธานีได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติอีกสองอำเภอคืออำเภอไชยวานณแหล่งน้ำหนองแวงหมู่สิบห้ามีนายสุชัมบรีขาวขำรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานและอำเภอหนองแสงณลำห้วยกองศรีบ้านนาดีตำบลนาดีมีนายสมัครบุญปลกรองนายกอบจ.อุดรธานีเป็นประธานในพิธี สำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่อบจ.อุดรธานีได้ร่วมกับประมงจังหวัดอุดรธานีนำมาปล่อยในแหล่งน้ำสาธารณะได้แก่ปลายี่สกเทศปลาสวายปลาตะเพียนปลากดคังปลาเกล็ดเงินปลานวลจันทร์ปลาแรดปลาบึกปลากรายและกุ้งก้ามกราม
รถจันทร์ครับ
ต้องปล่อยแน่นั่น
ปล่อยทำนี้ครับ
ได้ได้